Nordic Talks Podcast.
เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจี <chuckles>
<laughs> ก็วันนี้เป็น EP แรกของพวกเรานะคะในรายการ Nordic Talks ค่ะก็เป็นการแบบทดลองกล้องทดลองไมค์อะไรหลายๆอย่างเนาะแต่ก็เดี๋ยววันนี้อยู่กับจีแล้วก็พี่ชุนนะคะเป็น
ใช่
EP แรกเลยนะคะอยากจะก่อนจะเริ่มรายการเราคุยกันนิดนึงก่อนไหมคะพี่ชุนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ชุนนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่นอร์เวย์ <chuckles> ก็นานพอสมควรเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่สวีเดนด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เกือบจะ
ค่ะ
20 ปีแล้วนะคะ <chuckles> รวมกันใน Nordic Country <chuckles>
โอเค ใช่ โอ้ถ้างั้นก็มีความรู้หลายประเทศนะคะ <laughs> ถือว่ามีความรู้หลายประเทศค่ะก็จีนะคะอยู่ที่นอร์เวย์เหมือนกันนะคะก็อยู่ที่ออสโลนะคะก็เข้าปีที่17แล้วค่ะเราสองคนก็มีความสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆก็เลยมาจัดรายการด้วยกันเนาะวันนี้ก็ถือเป็น
ค่ะ
EP แรกก็เลย คุยกันว่าน่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับนอร์ดิกเนาะในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับนอร์ดิกทั่วไปค่ะพี่ชุนเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาฟังรายการวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยจะได้เห็นภาพกว้างนิดนึงว่าเราประเทศนอร์ดิกคืออะไรคนก็ยังสับสนกันอยู่เนาะระหว่างสแกนดิเนเวียนกับนอร์ดิกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ๆ บางคนก็เรียก Scandinavian บางคนก็เรียก Nordic เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไง แล้ว Nordic ของเรา
แล้วมันต่างกันยังไงอะพี่ชุน
แล้ว Nordic ของเราเนี่ย มันมีประเทศไหนบ้าง
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนอร์ดิกนี่ก็รวมทั้งหมดมี5ประเทศเนาะ
ค่ะ ที่รู้ๆ
เดี๋ยวโชว์ภาพ
ก็คือชัวร์ ๆ คือนอร์เวย์ สวีเดนเนาะ ที่เราอยู่มาก่อน แล้วก็มีเดนมาร์กค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ด้วยนะคะ
ใช่
อืม
วันนี้เราเพื่อจะให้การพูดคุยสะดวกขึ้นเราก็มีภาพประกอบมาด้วยนะ <laughs> กลัว
<chuckles>
คนนึกภาพไม่ออกนะ <laughs> มีภาพประกอบด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกลุ่มประเทศนอร์ดิกก็คือมีสมาชิกทั้งหมด5ประเทศนะคะตามธงเลยนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนนะคะแล้วก็เดนมาร์กแล้วก็ไอซ์แลนด์นะคะพี่ชุน
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหัวข้อถัดไปกันเลยละกันก็คือว่า ประเทศนี้เห็นรูปนี่เป็นหนุ่มไวกิ้ง <laughs> เขาบอกว่านอร์ดิกนี่มีการแชร์ประวัติศาสตร์ร่วมกันหมายความว่า
<chuckles>
สมัยก่อนเนี่ยจีเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นประเทศซะทีเดียวเนาะยังไม่ทันจะแยกประเทศก็จะมีมรดกร่วมกันก็คือมีในยุคไวกิ้งโบราณน่ะก็คือ
อืม ค่ะ
เป็นทั้งนักสำรวจนักรบพ่อค้านะคะเขาก็เลย มีการแชร์วัฒนธรรมที่คล้ายๆกันค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ ภาพถัดไปกันเลย Nordic Model ค่ะพี่ชุน
อ๋อ Model นี้
อาจจะ
<chuckles> Model Nordic นี่นะคะ คือเขาจะมีลักษณะเด่นมาก ก็คือเรื่องรัฐสวัสดิการค่ะน้องจี
ใช่
คือความแข็งแกร่งในการเก็บภาษีในอัตราสูง <chuckles>
อาจริงๆนะพอคุยเรื่องรัฐสวัสดิการเนี่ย
อืม
ต้องไม่ลืมที่จะคุยว่ามัน มากับภาษีที่อัตราสูงนะคะคือคนเก็บภาษีในอัตราที่สูงแล้วก็นำไปใช้ในการ บริหารจัดการนะคะ ด้านต่างๆอย่างที่พี่ชุนได้พูดไปแล้ว
ด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลายเรื่องค่ะด้าน ความเที่ยวทเอ่อความเท่าเทียมกันนะคะในสังคมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สวัสดิการในลักษณะต่างๆก็ค่อนข้างดีพอสมควรอะนะคะ
อาใช่ อืม
ก็เพราะว่าภาษีรายได้เนี่ยแหละค่ะที่ค่อนข้างสูง <chuckles>
ใช่
อืม
ก็เหมือนมันมีการพูดคุยกันเยอะเนาะว่าประเทศไทยเนี่ยอยากจะให้มี อะไรอะอยากจะให้ประเทศไทยเป็นรัฐสวัสดิการด้วยจริงๆถ้าทำได้มันก็มีประโยชน์เยอะแต่ว่า อาจจะต้องมานั่งคุยกันถึงเรื่องว่าอ้าวนอร์ดิกเขามีองค์ประกอบอะไรเขาถึงเป็นรัฐสวัสดิการได้ไงอย่างเช่นแบบเก็บ
ใช่ค่ะยกตัวอย่างน้องจีก่อนค่ะ
ภาษีเยอะ
<chuckles> อย่างน้องจีค่ะกี่สิบเปอร์เซ็นต์คะ
<laughs> อะอะไรนะคะโทษที
เสียภาษีกี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ๋อเกือบจะ 40 แล้วค่ะ
รายได้อย่างเดียวเนาะ ใช่ค่ะ
เกือบจะ40%แล้วค่ะก็เงินเดือนเข้ามาปุ๊บก็หายไปเลยครึ่งหนึ่งนะ
ต้อง <chuckles>
เกือบจะครึ่งหนึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งเอาอย่างงั้นแล้วกันแต่ว่าจริงๆก็
อืม
ตัวหนึ่งที่จีเห็นนะพี่ชุนก็คือว่า mindset ของคนที่นี่เขาจะมี
ค่ะ
mindset เชิงบวกกับการจ่ายภาษี
อืม
อาเขาจะมองว่าการได้จ่ายภาษีเนี่ยคือการได้คืนอะไรให้สังคมได้ทำบุญให้สังคม เขาจะไม่มีไม่รู้ว่าที่ทำงานพี่ชุนเป็นอย่างงี้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่คนรอบข้างที่จีรู้จักเนี่ยจะมีลักษณะ
ค่ะ
แนวความคิดคล้ายๆกันว่า เขา willing ที่จะเสียภาษีด้วยความเต็มใจ แต่ก็มีบ่นบ้าง <chuckles>
ค่ะยินดียินดี <chuckles> ก็มีบ่นบ้างแต่ก็ยินดีที่จะเสียภาษีเพราะว่ามันเกิดความชัดเจนว่ารัฐบาลเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรก็จะแจกแจงไงคะ
<chuckles> อืม
อย่างแล้วก็ผลงานก็เห็นด้วยอย่างเขาทำถนนเขาก็ทำจริงจัง
ทีนี้ ใช่ๆอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่
เออ อืม
เป็นที่มาของรายการด้วยเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเราสองคนเป็นคนไทยที่นั่งอยู่ในนอร์เวย์จริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าองค์ประกอบที่เขามาเป็นรัฐสวัสดิการได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ รัฐบาลต้องบริหารจัดการทั้งหมดอย่างเดียวแต่ว่าประชาชนมีส่วนร่วมเยอะมากเพราะว่าเขาจ่ายภาษีทีนี้
จ่ายภาษีสูงค่ะ
พอจ่ายภาษีสูงเสร็จแล้วเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดีตอนที่จีเรียนอยู่ที่นี่มาคือมาเคยมาเรียนปริญญาโทอยู่สมัย10กว่าปีที่แล้วโอ้โฮหลายปีมากนะคะคนรู้อายุ
<chuckles>
<chuckles> จำได้ว่าคุณครูอาจารย์เนี่ยเขาพานักศึกษาไปฟังบรรยาย
ค่ะ
แล้ว ในบรรยายอันนี้เนี่ยเป็นการประชุมนานาชาติที่เขาอนุญาตให้กลุ่มนักศึกษาเนี่ยเข้าไปฟังด้วยในการบรรยายเนี่ยมันมีตัวแทนจากประเทศในกลุ่มแอฟริกาและประเทศกำลังพัฒนาเข้ามาที่ออสโลเพื่อมาฟังบรรยาย
อืม
แล้วสิ่งที่ผู้บรรยายเนี่ยคือ เป็นองค์กรที่ชื่อว่า NURAD น่ะค่ะหลายคนอาจจะคุ้นเคย
ดูแล
เขาบอกเลยว่าสิ่งที่เขาไปให้ความรู้คนในประเทศกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาเยอะที่สุดเนี่ยคือไปให้ความรู้ว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยวางระบบภาษียังไงเพราะนอร์เวย์เก่งเรื่องภาษีมากประเทศอื่นในสแกนก็ในนอร์ดิกก็น่าจะคล้ายๆกันคือไม
อืม ใช่ <chuckles> คือเราหลบเลี่ยงกันไม่ได้เลย <chuckles>
่ใช่แค่ หลบไม่ได้เลย <laughs> <chuckles> แล้วบริหารเท่าเทียมเนาะ ถือว่าเก็บแบบเท่าเทียมจริงๆ
อืม
คือ <chuckles>
ใช่ค่ะ
หลุดไม่ได้เลยเนาะ
หาช่องไม่ได้เลย
โอ
เอ๊ย อย่างแบบเราไม่ โอเค คืออย่างพี่ชุนนี่เป็นคนโสดเนาะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้โฮ เราจะสามารถหาอะไรมาหักลดหย่อนได้ โอ้ มันแทบไม่มีเลยค่ะน้องจี
ใช่ๆแต่ในทางกลับกันก็คืออย่างที่คุยกันเพราะว่าคนก็จะรู้สึกว่าเสียภาษีไปแล้วเขาได้อะไรกลับคืนเขาก็
อืม
willing อยากที่จะจ่ายเนาะประมาณนั้น
ต้องค่ะ อือฮึ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เข้ายังไงเนี่ย <chuckles>
ความ <chuckles> ความเหมือนกันของเขาก็สังเกตได้ง่าย
ค่ะมาแล้ว
ๆ อีกอันก็จะเป็น
อีกอันหนึ่งธงใช่ไหมคะ
ธงชาติค่ะ ใช่
อือฮึ
ชัดเจนมากเลย เขาจะมีแบบเป็นสี แล้วก็เหมือนเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางเนาะ ของแต่ละประเทศอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม เขาเรียก Scandinavia Cross <chuckles>
ค่ะ ใช่ คุณยายชาวนอร์เวย์จะมีครอบครัวเป็นคนนอร์เวย์เนาะเพราะว่าเคยมาเรียนแลกเปลี่ยนคุณยายแกก็เคยพูดให้ฟังว่า สาเหตุที่เป็นรูปเหมือน cross หรือว่าเป็นไม้กางเขนเนี่ยเพราะว่าในอดีตคือกลุ่มประเทศเหล่านี้น่ะเป็นประเทศคริสต์
อืม
เป็นประเทศคริสต์มาก่อนนิกายลูเทอรัน
อ๋อ
ไอ้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าก็คือเป็นสัญลักษณ์ไม้กางเขนเหมือนกันทุกประเทศเนาะค่ะ
<chuckles> อืม ค่ะ แล้วอีกที่แบบว่าที่เซอร์ไพรส์เราอย่างหนึ่งมาแรก ๆ เลยนะคะ
อืม
เรื่องภาษาค่ะ แล้วเรามีการประชุมกันนะคะ ระหว่าง เพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวสวีเดน แล้วก็ชาวนอร์เวย์
อืม
ชาวเดนมาร์ก
ค่ะ
คือเราประชุมร่วมกันค่ะ แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เรามากคือเขาต่างคนต่างพูดภาษาของตัวเอง
อาใช่
แต่ ทุกคนเข้าใจกัน <laughs>
ใช่ๆยกเว้นฟินแลนด์หรือเปล่าคะฟินแลนด์
ยกเว้นฟินแลนด์ แล้วก็ไอซ์แลนด์น่ะค่ะ ที่มีความแตกต่าง
ใช่เท่าที่ทราบไอซ์แลนด์มันก็จะคล้ายๆภาษานอร์เวย์โบราณ
อืม เห็นว่าอย่างงั้นค่ะ แต่ก็ยากพอสมควร
เออใกล้ๆกับเดนมาร์กใช่แต่ว่านอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กสแกนเนี่ยคือคุยกันรู้เรื่องเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนภาษา
ต้องเปลี่ยนภาษาค่ะ อืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าอย่างไอซ์แลนด์ก็จะไกลๆไปหน่อยฟินแลนด์ฟินแลนด์เนี่ยภาษาปริแยกออกไปเลยแต่ว่า
แยกออกไปเลย
คนฟินแลนด์ส่วนใหญ่
แต่ว่า
พูดภาษาสวีดิชได้
แต่ว่าในเมืองหลวงพูดภาษาสวีเดนหรือเปล่าคะ Swedish
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็
อา
เจแอบไปเห็นไปดูซ้ายมือนี่มีรีวิวมีวิวมาแค่0คน <laughs> ไม่แน่ใจว่า
<laughs> เวลานี้เราไม่ได้แจ้งใครเลยนะคะ
ใน
วันนี้เป็น <chuckles>
ไม่แน่ใจว่าเฟซบุ๊กเรามันขึ้นในเฟซบุ๊กหรือเปล่าคะพี่ชุนลองเช็กอาจจะลองเช็กไปพร้อมๆกันเนาะระหว่างนี้
โอ้ อาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ก
เดี๋ยวจีจะลองดู ระหว่างที่พี่ชุนเช็กว่ามี stream ของเราขึ้นในเฟซบุ๊กหรือเปล่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องต่อไปอันหนึ่งที่ประเทศในกลุ่มนอร์ดิกมีคล้ายๆกันนะคะก็คือระบอบ สแกน3ประเทศก่อนสแกนดิเนเวียน3ประเทศเนี่ยก็คือนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์ก ใช้ระบอบการปกครองเดียวกันคือระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะแล้วก็แต่ส่วนฟินแลนด์กับ ไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นระบอบสาธารณรัฐก็คือมีประธานาธิบดีนะคะ โอเค
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เด่นชัดมากเลยที่นี่นะคะ ก็คือว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นแบบระบอบ Social Democracy ก็คือสังคมนิยมประชาธิปไตยเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าชัดเจนเข้มแข็ง แล้วก็อันนี้เป็นภาพรัฐสภาของนอร์เวย์เนาะ แค่ยกตัวอย่างมาให้ดู แต่ว่าที่นี่ก็จะค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของ
ค่ะ
ความเขาเรียกว่าความโปร่งใส
อืม
คอร์รัปชันน้อย คอร์รัปชันน้อยนะคะที่นี่ทั้งนอร์ดิกเลย เป็นประเทศที่ top 10 ในเรื่องของกลุ่มประเทศที่คอร์รัปชันน้อย อันนี้
มาที่เพจ
ต่อมา
<chuckles> มาที่เพจอยู่ค่ะ
เห็นวิวแล้วนะคะ 1 คน <laughs>
<chuckles> เราเองหรือเปล่าเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ <laughs>
ใช่แล้ว โอเค ค่ะ ก็ โอ้โฮผ่านไปเร็วมากเลย
เค
10 นาทีแล้วนะคะ นี่ก็
อุ๊ย 10 นาทีแล้ว เราบอกว่าเราจะคุยกันแค่ 10 นาทีนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรา wrap up ก็ได้ค่ะ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของประชากรที่นี่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือประชากรน้อยมาก
มากค่ะ
ประเทศที่ประชากรเยอะที่สุดเนี่ยมีแค่ 10 ล้าน คือประเทศอะไรคะ สวีเดน <chuckles>
<chuckles> สวีเดน
นี่คือเยอะสุดแล้วนะ 10 ล้าน นอร์เวย์ทั้งประเทศมีประมาณ 5.5 ล้านนะ ยังน้อยกว่ากรุงเทพมหานครทั้งจังหวัดนะ
ยังน้อยกว่ามากค่ะ
จริงๆจำนวนประชากรเนี่ยมันมีส่วนสำคัญเหมือนกันในการบริหารจัดการประเทศ
จริงมากค่ะ
เพราะว่ามันเคยมีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันค่ะพี่ชุนว่าทำไมกลุ่มประเทศรัฐสวัสดิการเนี่ยมันมีความสอดคล้องกับจำนวนประชากรด้วย ประเทศที่ใหญ่เนี่ยทำรัฐสวัสดิการอาจจะยากกว่า
อืมสเกลเขาใหญ่เนาะ
อันนี้เป็น
อืม
ใช่ๆอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเนาะแต่ว่าเราคงได้มีโอกาสมาคุยในเชิงรายละเอียดกันในโอกาสหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มชนเผ่าไหม
ใช่ ค่ะ
<chuckles> ชนพื้นเมืองเนาะซามิ
ชนพื้นเมืองค่ะ
ที่อยู่ในภาคเหนือของทั้ง 5 ประเทศนะคะ
อืม
ไอซ์แลนด์ไม่แน่ใจไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์ก็จริง
เดนมาร์กก็อาจจะไม่มี
ๆ ค่ะ เพราะเขาเป็นเกาะเนาะ อืม
ใช่ เดนมาร์กก็อาจจะไม่มีแต่ว่าฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดนเนี่ย
ค่ะ ทางตอนเหนือค่ะ
แชร์ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มประเทศก็เป็นคริสเตียนนิกายลูเทอรันเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจประเทศอื่นเป็นหรือเปล่าแต่นอร์เวย์นี่ตอนนี้คือคนเป็นนับถือพุทธนับถือคริสต์ในทะเบียนบ้านหมายความว่าเขาจะไม่ค่อยเคร่งครัดเหมือนสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็ยังมีความเป็นคริสต์อยู่ยังมีการแบบจัด
ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะมีจัดเป็นประเพณีกิจกรรมน่ะนะคะอือฮึ
กิจกรรมอะไร มี ฉลองคริสต์มาสมีการ baptize อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่กลุ่มนอร์ดิกชัดมากเลยก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะพี่ชุน
อืมแน่นอนเลยค่ะ
เออเขา
โดยเฉพาะเรื่องน้ำ ทางนี้เราจะเยอะมากเนาะ
ใช่ๆอย่าง
โดยเฉพาะนอร์เวย์เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เขาใช้พลังงาน น้ำน่ะค่ะในการผลิตไฟฟ้า
Hydro ใช่แล้วก็
เออคือเราพูดได้ เพราะว่าเราทำงานอยู่บริษัทที่ผลิตไฟฟ้าเนาะ ขายไฟฟ้า <chuckles>
เดี๋ยววันอื่นเราคงได้มีโอกาสมาแชร์กันมากกว่านี้นะคะก็คืออย่างที่บอกก็คือว่าประเทศในกลุ่มนอร์ดิกเนี่ยจะ
ค่ะ
pro มากในเรื่องของ climate change ก็อย่างนอร์เวย์เนี่ยผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำอันนี้คือโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานน้ำนะคะตั้งมาหลายร้อยปีหลายปีแล้ว
มาก มาก
แล้วก็เหมือน เดนมาร์กก็จะเก่งในเรื่องของพลังงานลมนะคะ
ใช่ โอ้เด่นโดดเด่นมาก
ไอซ์แลนด์เนี่ย
โดดเด่นมาก
ใช่ไอซ์แลนด์นี่ผ่านเดนมาร์กก็จะเห็นกังหันลมเยอะเนาะ แล้วก็ไอซ์แลนด์ก็จะเก่งเรื่องของพลังงานใต้พื้นพิภพ
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นภูเขาไฟ
ใช่ภูเขา
ใช่ เขาจะมีน้ำร้อน
<chuckles>
มีความร้อนใต้ดินเยอะ
เยอะ
สวีเดนนี่ก็โปรมาก
อืม
ๆ ในเรื่องของ ป่าไม้ เรื่องของ
ใช่
innovation ต่างๆนะคะ
การรีไซเคิลอะไรพวกนี้เขาจะโดดเด่นมากค่ะ
ใช่
สวีเดน อุ๊ย เราเหมือนอวยแถว
เดี๋ยว
Nordic เนาะ แล้วก็อวยเนาะ <laughs>
ใช่ เดี๋ยวเราผ่านไปเร็วหน่อยแล้วกัน แล้วก็มันจะมีเรื่องของอาหารที่นี่เนาะ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกนะ อาหารนอร์ดิกจะค่อนข้างน่าเบื่อนิดหนึ่ง
อา
เพราะฉะนั้นร้านอาหารไทยที่มาเปิดนี่เจริญก้าวหน้ากัน มาก
ขายดีมากค่ะ
เพราะว่า
ขายดีมาก
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า สภาพภูมิอากาศของเขาไม่เอื้อให้ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก อะไรอย่างเงี้ย Ingredients เขาก็น้อย
ปลูกยากมากค่ะคือ ใช่ค่ะ คือ summer เราสั้นมากไงคะทางนี้
อืมใช่
ทางนี้ยังมืดอยู่เลยค่ะ ทางอื่นอาจจะสว่างมาแล้ว แต่ว่าของเรานี่มืดหลายเดือนมาก ๆ ค่ะบางที
ค่ะ โอเคเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเรื่อย
อืม
ๆ เซานาก็มีให้เห็นกันเยอะค่ะ ก็เพราะว่าอากาศมันหนาว
ถูก
ใช่
อืมหนาว
สภาพอากาศในนอร์ดิกก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เหมือนกันเกือบทุก ประเทศนะ สภาพอากาศ
<laughs>
ก็ต้องเรียก
หนาวนานมืดนาน
ว่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะโหดเลยแหละ เพราะฉะนั้นคนที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแรงเนาะ
อืม
จีสังเกตคนที่นี่พยายามจะรักษาสุขภาพ เพราะว่าถ้าไม่รักษาสุขภาพนี่ป่วยง่าย
ใช่
อาจจะป่วยได้ง่ายเลยแหละค่ะ
ถูก ถูกค่ะ
อีกอันหนึ่งที่เด่นมากเลยของนอร์ดิกเนี่ย ก็คือเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ สิทธิสตรีผู้หญิงที่นี่เขาค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ
ค่ะ อ๋อ แข็งแรง ก็คือหมายความว่า อย่างที่บริษัทของเรานี่คะ CEO เลย หัวหน้าเลย leader คือเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
อืม
แม้แต่เราเองที่เป็น
ใช่
leader เราก็ <chuckles> เราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
ใช่ๆ
ที่ทำงานอยู่ในกลุ่ม developer เนาะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับผู้หญิง
เขา
ก็คือความเท่าเทียมกันในด้านการทำงานน่ะนะคะ
ใช่ มีคนเขาเคยเล่าให้ฟังว่า มันเป็นเพราะว่าสมัยก่อนน่ะไวกิ้งไปออกรบ แล้วไปทีไปหลาย
อื
เดือน
ม
ผู้หญิงต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นต้องผ่าฟืนให้เป็น <chuckles> ต้องแบบทำทุกอย่างให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆเปลี่ยนล้อรถให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
อะไรประมาณนี้ ใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เลยเป็นวัฒนธรรมที่ว่าผู้หญิง มีความเป็นผู้นำ แล้วก็
อือฮึ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้หญิงจะมาเป็นผู้นำในกลุ่มนอร์ดิก
ไม่แปลก
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ แล้วจริง ๆ นายกรัฐมนตรีของประเทศฝั่งนี้ก็เป็นผู้หญิงก็เยอะนะคะ เราเห็นกันอยู่เยอะค่ะอีกอันหนึ่งที่เห็นง่ายเลยก็คือการศึกษา
ใช่
ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะ
โอ้ ดีมากค่ะ
คนที่นี่ก็คือเปอร์เซ็นต์ของการรู้หนังสือเนาะ เขาเรียก เปอร์เซ็นต์ของ อัตราส่วนของ คนที่อ่านออกเขียนได้
ไม่ได้อ่าน
เป็นร้อยละ 100 เลย เกือบร้อยละ 100 หรือว่าใกล้ ๆ เลยล่ะค่ะ อีกอันหนึ่งที่คนชอบพูดถึงเลย
ใช่
เวลาพูดถึงนอร์ดิก ก็คือ Work Life Balance ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือเรามีวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่จะสมดุลกันระหว่างงานแล้วก็ครอบครัวเนาะ
เดี๋ยวเราให้สไลด์อันนี้เป็นสไลด์สุดท้าย
คืออย่างที่บริษัทเรานะคะ
อืม
ก็จะสามารถที่จะ work from home ได้ เหมือนกับว่าวันนี้มีกิจกรรมของลูกที่โรงเรียนเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกได้ด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยได้น่ะค่ะ
อืม เหมือนกับที่ทำงานจีก็จะพูดคล้ายๆกันเขาจะบอกว่าตราบใดที่เธอส่งผลงานก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าต้องนั่งถึง 4โมงหรือ5โมงแต่ว่าให้ส่งมอบผลงานให้เรียบร้อยอะค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังมานี้เนี่ย
มีความเชื่อใจกันค่อนข้างสูงนะคะ
ใช่อันนี้คือจุดเด่นเลย
คืออันนี้ดีมากอืม
ใช่ๆคือถ้าเขามอบหมายงานให้ใครเนี่ยเขาจะไม่ต้องมาตามจิกคือเขา
ไม่ต้อง
ให้ เขาเรียกอะไรนะบางมุมเนี่ยมันก็เหมือนกับเฮ้ยหัวหน้าไม่ใส่ใจหรือเปล่าวะกับอีกมุมหนึ่ง
ก็ไม่ใช่แต่เขาคือความเชื่อใจอืม
แต่อีกมุมก็จะรู้สึกแบบ เออดีเหมือนกันนะหัวหน้าแบบให้ความเชื่อใจเรา100%อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไม่นั่ง มานั่งบอกเรา หรือบอกให้เราทำอะไรยังไง 1 2 3 No เขาจะนี่คืองานของคุณ
อืม
แล้วก็ถ้าเรามีปัญหา คือถ้าไปหาเขาด้วย solution มันก็จะง่ายขึ้นเลยค่ะ
อืม
อืม มี solution ไปพร้อม
จริงๆ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
จริงๆเรื่องของสังคมแบบwork life balance ของประเทศในกลุ่มนอร์ดิกเนี่ยหรือว่ารอบหน้าเราอาจจะคุยในส่วนของนอร์เวย์เนี่ยจริงๆเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะจีมองว่า มันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าคนในจีว่าคนที่นี่เนี่ยเขา มุ่งมั่นกับงานน้อยกว่าคล้ายๆว่า
ให้ความสำคัญกับ
เขามี ชีวิต
Holiday ด้วยค่ะก็อย่างที่บริษัทก็ 5 สัปดาห์เนาะต่อปี
เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตเนาะ
เออ
อืมใช่ๆ
แล้วถ้าทำงานเกินเวลา เราก็สามารถที่จะสะสมวันที่จะไป
อืม
มี Holiday เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะโอ้เนาะก็เป็นอะไรที่วันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเป็น EP แรกของพวกเรานะคะแล้วเดี๋ยวEP
<chuckles>
ถัดไปเนี่ยเราอาจจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องของการจัดเก็บภาษีของที่นี่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องภาษีด้วยนะคะเดี๋ยววันพรุ่งวัน
วันพรุ่งนี้มาคุยกันก็ได้นะ
โอกาสต่อไป
อืม
ใช่เราจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษมานะคะมาคุยเรื่องภาษีโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชุนมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ฟัง
<laughs> ขอบคุณค่ะน้องจี ขอบคุณมากเช่นกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Nordic Talks, presented by Connext Consulting Norway, your partner in Nordic innovation and collaborations.